ทุ่งเขานอ ต้นข้าวเขียวชอุ่ม เขานอต้องแสงแดดยามบ่ายเป็นประกายสีเทาและขาว สลับกับสปอร์ตสีเพลิงและเลี้ยวมาตามถนนอันราบเรียบ เลี้ยวลงถนนด้านซ้ายมือ จอดอยู่ใต้ต้นไม้ใบหนา หนุ่มแกล่งในชุดมะกันสีอิฐ คาดเข็มขัดหลอก เปิดประตูออกมา เกือบจะเป็นวิ่งตรงไปยังเรือนไม้ใต้ถุนสูง พอผลักประตูหลัวไม้เข้าไปก็แหกปากร้องเรียก หนาลาน หนาลานอยู่ไหม อยู่โว้ยไอ้หลานชาย แม่เจ้าโว้ย ได้ข่าวเองยังไม่ตายตามหาตัวไม่เจอเลย เชิญบนบ้านไอ้หลานรักของข้า ไม่ขึ้นละ รีบแต่งตัวเร็วๆจะพาไปธุระหน่อย แต่งแล้วกำลังจะเข้าเมืองเหมือนกัน คนตอบเดินลงบันไดมา มือถือหมวกปีกใหญ่ หลับไหว้แล้วสวมฉับลงบนศีรษะ พลางถาม เอ็งมีเรื่องอะไรอีกล่ะ ท่าทางหลอนลนพิลึก มันหลอนเป็นไฟทุกวันแหละ ไปไปขึ้นรถคุยกันบนรถดีกว่า ได้ข่าวว่าเอ็งคว่ำรถสูงตัวเองหรือ แผลงฤทธิ์หน่อยนึง ไม่น้อยหรอกได้ข่าวว่ารถเสียหายทั้งคัน พ่อไม่ด่าตายโหงหรือ ไม่เห็นว่ายังไงนี่ นึกว่าหัวจะแตกกันบ้าง ไม่กล้าหรอก พ่อขวางทางเอง ให้ลูกจ้างมาดักเล่นงานด้วย เตะหมามเกือบแตกเป็นแถวเข็ดไปอีกนาน เองชอบเล่นอะไรหนักๆกับคนอื่นพ่อว่า กับพ่อของตัวเองไม่น่าจะให้รุนแรง ไอ้หยามเปิดประตูให้ผู้ใหญ่ลานขึ้นไปนั่ง แล้วตัวเองเดินอ้อมหน้ารถไปนั่งในที่คนขับ ติดเครื่องขับเลี้ยวขึ้นถนนไปตามทางเดิม ไอ้หยามไม่น่าจะรุนแรงกับใครทั้งนั้น กับพ่อยิ่งไม่น่าจะแรงหรือกำแหงหาญ แต่พ่อใช้นักเลงโปงซุงมาดักหน้าจะลากคอกลับบ้าน ไอ้หยามหลานหนามันยอมไม่ได้ ไม่รู้จะว่ายังไง ทำไมจึงยอมไม่ได้ มันมีความในกันอยู่หนาอย่ารู้เลย รู้เพียงว่าไอ้หยามไม่อยากให้นักเลงฉันนั้นมาเบรก ให้มันรู้เสียบ้างว่าไอ้หยามคมตั้งแต่ปลายเล็บเท้าจนถึงปลายปมบนหัว ใครอยากจะลองของให้ลอง แต่เจ็บตัวไม่รู้ด้วย ข้าไม่รู้เรื่องอะไร มีแต่เสียงพูดกันว่าเอ็งกับพ่อแตกคอกันไปใหญ่ จึงไม่ค่อยสบายใจ ถ้าไม่มีอะไรก็แล้วกันไป ว่าแต่มาหาข้านี่เรื่องอะไรล่ะ จะพาไปพบมะลิหรือยังไง วันหลังใช่แต่วันนี้ไม่ใช่ ว่าไปเลยสิเหาะมาหาข้าเรื่องอะไร ผมอยากจะพบเสือแมนสักหน่อย เฮ้เอ็งอยากพบเสือแมน ครับ มีเรื่องด่วนมาก เอา อ่านจดหมายนี่ดู เขายื่นจดหมายให้อ่าน ลดความเร็วของรถลง และอย่างไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ เขาหักรถเหลียวกลับ เอา อะไรอีกล่ะ ผู้ใหญ่ลานเงยหน้าขึ้นถาม เขาตอบว่า ไปสลกบาทอ่านจดหมายให้จบแล้วบอกผมหน่อย จะไปพบไอ้แมนได้ที่ไหน ผู้ใหญ่ลานอ่านจดหมายจบ พับไว้ตามเดิม แล้วส่งคืนให้ พลางว่า ตำรวจเขากำลังต้องการตัว แล้วข้าก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นเจ้าหน้าที่ของบ้านเมือง ไอ้แมนไม่มาพบนานแล้ว มันคงกลัวหนาจับมันส่งตำรวจ ไอ้แมนมันชอบเล่นงานคนที่หักหลังคนนะหนาผู้ใหญ่ รู้แล้วแต่เมื่อตำรวจเขาตั้งข้อหาและขอความร่วมมือมา จำเป็นต้องช่วยกันรักษากฎหมายก่อน เองคงไม่ว่าข้า ก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าเห็นมันก็ทำเป็นไม่เห็นเสียก็สิ้นเรื่อง เพราะคนที่เลวร้ายกว่าไอ้แมนยังมีเยอะ ผู้ใหญ่ลานถอนหายใจใหญ่ดังเฮือก นิ่งอยู่ครู่หนึ่งจึงถามเป็นทำนองชวนเปลี่ยนเรื่องพูด แล้วนี่เอ็งจะไปทำไมที่สลกบาท อยากพบไอ้อินตามันหน่อย ตายห่าเอ็งจะพบมันยังไงไอ้อินตามันตายเสียแล้ว ฮะ ไอ้หยามหลองเสียงหลง จริงๆ เขาพบศพไอ้อินตานอนตายอยู่บนไหล่เขากบ ปรากฏว่าท้ายทอยยุบจนสมองไหล หน้าผากกระยุบ คอหักจนหมุนได้ เอ๊ะ เอ็งไม่รู้จริงๆหรือ ไม่รู้เลยใครทำอะไรมันล่ะ ตำรวจเขากำลังสอบสวนอยู่แต่คงยากกว่าจะมีคนเห็นศพมันไอ้อินตาก็ขึ้นอืดเสียแล้ว รู้ว่าเป็นไอ้อินตาเพราะบัตรประชาชนในกระเป๋าเสื้อ แล้วไอ้อินแปงน้องชายของมันรู้เรื่องหรือยัง รู้ มันเพิ่งมารับศพไปจัดการเผาเมื่อวานนี้เอง แล้วมันว่ายังไงบ้าง ไม่ได้พูดอะไรกับมันมากนักตำรวจเขาสอบสวนแล้วมันก็ยุ่งๆกันเรื่องศพพี่ชาย งั้นไปพบไอ้อินแปงเสียหน่อยนะ ตามใจเอง ถ้าเองคิดว่ามีประโยชน์ ตอนแรกคิดว่ามันคงจะพอรู้ที่อยู่ของไอ้แมน เมื่อมันตายเสียแล้วคงยากแต่อาจจะได้เบาะแส ก่อนตายมันไปไหนกับใคร แค่เขตเขานอไปสลกบาท ระยะทางไม่ถึงยี่สิบกิโลเมตร เพียงไม่ถึงเขียวหมากแหลก รถของไอ้หยามก็มาจอดอยู่หน้าหลานหลิมเจริญฝ้าขวามือ นั่งกินอะไรหลานหนีเดี๋ยวให้คนไปตาม ไอ้หยามบอกผู้ใหญ่ลาน ก้าวลงจากรถมายืนหน้าหลาน เจ้าของมองเห็นจำได้ถนัด หลองเฉือเชิญอย่างสนิทสนม เชิญครับคุณหยาม อ้ออาผู้ใหญ่ก็มาด้วย เชิญตามสบาย ทั้งสองเลือกโต๊ะกลางห้อง พอหย่อนกายลงนั่ง ก็สั่งเหล้าสั่งกับตามถนัด เจ้าของหลานกุลีกุจอรับรองแข็งขัน ยกเหล้ากระโซดาเย็นเจียบมาตั้งก่อน ใช้กระดาษเช็ดแก้วอย่างปราณีตก่อนจะวางลงตรงหน้าลูกค้าเจ้าจำนำ เป็นไงเฮีย หมู่นี้หลานพังบ่อยอีกไหม ไอ้หยามถามยิ้มยิ้ม ประปรายครับคุณหยาม ไม่ชุกเหมือนเมื่อก่อน เพราะตั้งแต่มีการจับคนเรียกค่าไถ่ตำรวจปลอมตัวมานั่งเป็นนักเลงบ่อยๆ พวกป่าแม่วงไม่ค่อยจะออกมาเท่าไหร่ พวกเจ้าถิ่นเลยซาซาไป คงจะกลัวตำรวจ เจ้าของหลานตอบละเอียด ค่อยยังชั่ว บันนี้ขี้เกียจออกแรง ไอ้หยามพูดกลัวหัวเราะ อาผู้ใหญ่ก็ยังฟิตอยู่ไม่ใช่หรือ เจ้าของหลานเหยาอย่างเป็นกันเอง โมหนีไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เปิดทางให้พวกเด็กๆเขา นอกจากจะเหลือบากว่าแรงถึงจะเบรกเสียทีหนึ่ง เพื่อสั่งสอนว่างั้นเหอะ เจ้าของหลานหัวเราะล้วนอย่างอารมณ์ดี เปล่าเห็นของหนักๆก็อยากจะแบกดู ผู้ใหญ่ลานพูดติดตลก เลยได้หัวเราะกันทั้งสามคน เออเฮีย ให้เด็กไปตามอินแปงมาพบหน่อยได้ไหม มีธุระอยากจะพบเขาหน่อย ไอ้หยามหันเข้าหาธุระของตัวเอง ได้สิ เพิ่งออกไปจากหลานเมื่อกี้นี้เอง เจ้าของหลานหันไปบอกเด็ก แล้วหันมาพูดต่อ กินเหล้าหมดไปเกือบขวด รู้สึกจะเมา ไม่เป็นไร คงพอจะพูดกันรู้เรื่องหรอก คอไอ้นี่มันแข็งน่าดู มันเสียใจเรื่องพี่ชายตาย เห็นหึ่มหึ่มอยู่ ถ้ารู้เป็นใครจะฆ่าล้างโคตร เจ้าของหลานบอก มันพอจะรู้บ้างหรือยังใครเป็นคนฆ่า ผู้ใหญ่ลานสอด เห็นว่าให้เพื่อนๆช่วยกันสืบอยู่ ยังไม่ได้เรื่องอะไรเท่าไหร่นัก เห็นว่ามีคนเห็นก่อนจะหายหน้าไปวันสองวัน มีคนเห็นเดินกับนายด่วน ผู้ใหญ่ลานกับไอ้หยามมองสบตากันราวกับนัดกันไว้ ใครเป็นคนบอก ไอ้หยามถามเสียงปกติไม่มีอาการหลอนลน ผมไม่ได้ถามรายละเอียดเห็นกำลังกลุ้มใจจึงไม่อยากรบกวน เด็กประจำหลานกลับมาพร้อมกับหนุ่มฉกรรจ์รูปร่างหน้าตาเหมือนไอ้อินตา ผิดกันตรงที่หนวดเคราลุ่มล่าม เขาเดินเป๋ๆขาปัดๆกัน พอเหลือบเห็นไอ้หยามก็ยกมือสลามทักทายอย่างดีใจ เฮ้คุณสยาม กำลังอยากพบก็มาพอดีทีเดียว ไอ้หยามหลองเฉือเชิญให้นั่ง เลื่อนเก้าอี้มาใกล้ๆตัว พลางชี้ นั่งตัวนี้จะได้คุยกันถนัดถนัด อินแปง นั่งลงก้นกระแทกเก้าอี้ดังโครม ถอนหายใจพลืด กลิ่นเหล้าขลุง ไอ้หยามลินเหล้าส่งให้พลางเอ่ยขึ้นเป็นเชิงต่อว่า ทำไมอินตาถูกฆ่าไม่มีใครไปบอกบ้างเลย เพิ่งจะรู้กัน ไปรับศพมาเผาและกำลังจะไปพบกับคุณหยามอยู่เหมือนกัน แต่ได้ข่าวว่าไม่อยู่บ้าน ถามใครก็ไม่รู้ว่าไปไหน พาแม่ไปเชียงใหม่เพิ่งกลับมาได้สองวันนี้ เออ เรื่องอินตาได้ข่าวว่ายังไง เห็นเฮียเขาบอกว่าพบอินตาเดินอยู่กับนายดวน ใครเป็นคนว่า เพื่อนๆที่ซอยลูกเสือมันบอกว่า คืนก่อนแข่งเรือเห็นยืนอยู่ด้วยกันแถวแถวไหนครับ ก่อนแข่งเรือฉันก็เห็นที่เชิงเขากบ มากับเพื่อนคนหนึ่ง คุยกันคำสองคำรีบลา บอกว่าติดนัดกับเพื่อนไว้ที่โบลิ่ง หลังจากนั้นไม่พบอีกเลย นี่ก็เพิ่งรู้ว่ามันตายจากหนาผู้ใหญ่เมื่อสักครู่ ผมทิ้งงานขาโปงขามเสียชั่วคราว ตั้งใจจะสืบหาใครฆ่าพี่อิน นึกว่าคุณหยามพอจะชี้เบาะแสได้บ้าง ไม่นึกว่าเพิ่งจะรู้ พอจะบอกผมได้ไหมใครเป็นศัตรูพี่อินตาบ้าง อินแปงพูดเหมือนลำพึง ตาแดงก่ำด้วยฤทธิ์เหล้า และความชอกช้ำใจ พวกนักเลงมันก็ไม่ถูกกันทั้งนั้นแหละ แต่ที่น่าสนใจที่สุดตรงอินตากับนายดวนสนิทสนมกันแค่ไหน ทำไมจึงไปไหนมาไหนด้วยกัน ผมก็ว่าจะไปถามเขาอยู่ เรื่องนี้ตำรวจรู้ไหมเรื่องที่ว่าอินตาเดินกับนายดวนนะ ผมไม่ได้บอก เอออย่าเพิ่งบอกเอาไว้จะช่วยสืบอีกแรง สืบให้รู้ทีเถอะผมจะจัดการกับมันเอง จะฆ่ามันเหมือนฆ่าหมา ข้อนั้นไม่ต้องห่วงแต่ว่าอินแปงพบไอ้แมนบ้างไหม ไอ้แมน เสือแมนใช่ไหม อินแปงคลางชื่อ ใช่ ปากน้ำโพก็มีแมนเดียวเท่านั้น ไม่เคยได้ข่าวเลย เอ เห็นใครบอกนะบันนั้นว่าเสือแมนขึ้นเหนือ ใคร ไอ้หยามถามเร็วปลือ จำไม่ได้เสียแล้ว พูดกันในวงเล่าอย่างนี้แหละแต่ไม่ได้สนใจ ทำไมคุณหยามอยากพบเสือแมนเรื่องอะไร ไอ้หยามอ้าปากจะตอบ สายตาเหลือบเห็นรถเก๋งคันหนึ่งวิ่งมาจอด เพียงเห็นหน้าแวบเดียวเขาเบิกตากว้าง ไอ้ด่วนดาวเหนือ เสือหลายมารถคันเดียวกันกับขุนเกลียงพนาเวศ ไอ้ด่วนก้าวลงมาก่อน ดูเหมือนจะไม่ทันสังเกตรถคันที่จอดดู เดินคอเคลียร์กับขุนเกลียงเข้ามาในหลาน พอเงยหน้าขึ้นสบตากับไอ้หยาม มันชะงัก ทำให้ขุนเกลียงพลอยหยุดกึก และเหลือบมองตามสายตาของมัน สบตากับไอ้หยามเข้าอย่างจังอีกคน อ้าวหนาดวน กำลังอยากพบ มาพอดีอีกคน มา นั่งโต๊ะนี่สิจะได้คุยกันสนุก อินแปงเหลือบเห็น แล้วหลองอึงขึ้น ไม่สนใจไอ้หยามกับผู้ใหญ่ลานซึ่งสบตากันนิ่ง ไอ้อินแปงไม่รู้เรื่องรู้ราวของใคร เห็นไอ้หยามกับผู้ใหญ่ลานและนายดวนกับคนที่มาด้วยกันนิ่งอึ้งไปหมด จึงหลองเฉือเชิญสำนั่งโต๊ะนี้นาดวนนั่งโต๊ะนี้ เรากันเองทั้งนั้น นี่หยามลูกพ่อเหลียงศิลยังไงล่ะ ไม่รู้จักหรือ บ่านั่งด้วยกัน ฉันจะถามเรื่องพี่อินตาสักหน่อย ฉันจะรีบไปธุระกับท่านขุน กว่าจะถึงแม่บงเดี๋ยวจะค่ำกลางทางเสียก่อน มีอะไรก็ถามตรงนี้ก็ได้ นายด่วนตอบเรียบๆ เรื่องมันยาวนะนะด่วนเกี่ยวกับพี่อินตาเขานะ ทำไม อินตามันตายไปแล้วมีอะไรเกี่ยวกันอีก นายดวนทำเป็นไก่ นั่งก่อนเถอะนา บอกแล้วว่าเรื่องมันยาว ยืนพูดกันไม่เหมาะ เสียงอินแปงชักดุ ไอ้ดวนนกหลู พูดกับขุนเกลียงพนาเวศดังๆ เอาท่านขุน นั่งดื่มอะไรเย็นๆก่อนก็ได้ พอดีกันกับให้เสียหลิมจัดเหล้าสักโหล นายดวนก้าวเข้าไปนั่งอีกโต๊ะหนึ่งต่างหาก พลางร้องบอกเจ้าของร้านให้จัดเหล้าใส่กล่องสักหนึ่งโหล และเอามาดื่มสักขวด มาคุยกันโต๊ะนี้เถอะอินแปง สั่งเรื่องเหล้าเสร็จ ไอ้ดวนหันไปเรียกอินแปง โดยไม่ยอมสบตากับสยามสักแวบเดียว ทำเสมือนว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แหมมานั่งโต๊ะเดียวกันก็ไม่ได้ คุณสยามเขาจะได้รับรู้ด้วย เพราะเขาอยากจะรู้ใครฆ่าเพื่อนเขา อินแปงพูดเป็นเชิงต่อว่า แล้วลุกไปหานายดวน ข้าจะรู้ได้ยังไงใครฆ่ามัน ก่อนแข่งเรือพบมันหนเดียว แล้วไม่ได้พบมันอีกเลย จนกระทั่งได้ข่าวว่ามันถูกฆ่า ข้าก็อยากรู้ใครฆ่าคนซื่ออย่างอินตา นึกเห็นท่าทางซื่อๆของมันแล้วเศร้าใจ มีคนเขาเห็นว่ามันเดินอยู่กับนายดวน อินแปงว่า ใช่ ก่อนแข่งเรืออย่างข้าบอกยังไง เขาว่าหลังแข่งเรือก็มีคนเห็นอยู่นะ อินแปงลองเชิง ใครว่า ไอ้ดวนหลองอึง มีสิ เขาว่าเห็นไปพบกันที่โรงแรมนอกเมือง ไปเอาตัวมันมายันหน่อยสิ ใครจะกล้ามายันกับหนาดวน เขากลัวหนาดวนยังกับอะไรดี กลัวข้าเรื่องอะไรกันบะ ไอ้ดวนกรอกเหล้าเข้าปาก ตาลุกวาว หนาดวนนักเลงใหญ่นะสิ กลัวกันหลายบางเชียว แต่เองไม่กลัวข้าเลย ถามแบบหมิ่นนำหน้าข้าเสียด้วย ไม่ได้หมิ่น มีคนเขาบอกฉันอย่างนั้นจริงๆ จึงอยากจะถามหนาดวนดู เพื่อหนาดวนจะได้วี่แววอะไรบ้าง ไม่มีหรอกอินแปง ข้าก็รักอินตาเหมือนน้อง ถ้ารู้ว่าใครฆ่ามัน ข้าหรือจะเฉย อินแปงมองหน้านายดวนยังแคลงใจ แต่ไม่แสดงอาการสงสัยให้เห็นทางสายตา มองสบตาซื่อๆเซ่อๆ ปราศจากแววฉลาดตามแบบฉบับของคนบ้านนอกคอกนา ผู้บริสุทธิ์ต่อทุกสิ่งทุกอย่าง เอ็งสงสัยอะไรข้าหรืออินแปง นายดวนถาม เปล่า ฉันถามหนาเพื่อจะสาวไปหาคนที่ฆ่าพี่อินตาเท่านั้น หนาพบพี่อินตาครั้งสุดท้ายที่ไหน ก็ที่ตลาดปากน้ำโพนั่นแหละ แต่วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้เสียแล้ว แต่หลังวันแข่งเรือใช่ไหม คงจะไม่หลังหรอก ก่อนวันแข่งเรือวันหรือสองวัน พูดกันคำสองคำ เขาบอกจะไปหาเพื่อน ไปคนเดียวหรือ เห็นคนเดียว พี่อินตาไปกับหนานปง ได้ข่าวว่าหนานปงก็ถูกฆ่าตายเหมือนกัน ศพลอยน้ำไปติดสวะอยู่เลยวัดเกาะหงหน่อยเดียว อ๋อ งั้นหรือ มีคนเคยเห็นหนานปงกับพี่อินตาไปหาพ่อเลี้ยงโอบบุญกับหนาดวน เอ๊ะ เอ็งพูดยังไงไม่ผลข้าสักที สงสัยอะไรข้าหรือ บอกมาตรงๆดีกว่า ก็อย่างที่ฉันบอกหนานั่นแหละ ที่ถามนี่เพื่อจะหาคนที่ฆ่าพี่อินตา หนาเห็นพี่อินตาไปหาพ่อเลี้ยงโอบบุญหรือเปล่า จะได้รู้วันไหนอยู่กับใครที่ไหนบ้าง หนาอย่าคิดอะไรเกินเลยสิ ไม่ให้คิดยังไง ข้าบอกว่าไม่เห็น เอ็งว่ามีคนเห็น มันก็ยุ่งนะสิ ใช่ไหมท่านขุน ประโยคหลัง นายดวนหันไปถามเพื่อนร่วมทางเพื่อหาเสียงสนับสนุน ฟังดูรู้สึกจะสงสัยทีเดียว ขุนเกลียงพนาเวศตอบ นั่นสิ ถ้าไม่สงสัยเรื่องอะไรจะมาซักถามกันแบบนี้ ถูกใครยุหรือเปล่า ไอ้ดวนถามอย่างน่าเครียด อินแปงก็ตอบอย่างตาขวางเช่นกันว่า ใครจะยุ ผมถามตามที่ได้ยินได้ฟังมา จริงหรือไม่จริงยังไงก็ว่ามา ฉันจะได้สืบหาต่อไป ก็ไอ้ที่ว่าคนนั้นเห็นคนนี้เห็นไปพบข้านี่แหละ เท่ากับปลักปลำข้าเข้าไปแล้ว ไม่ได้ปลักปลำ มีพยานยืนยันด้วย ไหนใครเป็นคนยืนยัน พามาพบข้าหน่อยสิ พยานสำคัญพบไม่ได้ เดี๋ยวถูกข้าปิดปาก ว่าแต่พี่อินตาไปพบหนาด่วนที่บ้านพ่อเลี้ยงอบบุญจริงหรือเปล่าเท่านั้น ข้าไม่เคยพบไอ้อินตาที่นั่นเลย แกต้องถูกคนอื่นยุแย่ให้สงสัยข้าแน่ แกอย่าหูเบาเป็นอันขาด จะเสียใจภายหลังนะจะบอกให้ นายด่วนคู พูดให้ชัดๆหน่อยใครยุ ระบุชื่อไปเลยเว้ยไอ้เปรตปากน้ำโพ ไอ้หยามสอดขึ้นพร้อมกับกระแทกแก้วกับโต๊ะดังปังใหญ่ เหล้ากระชอกกระจาย ไอ้ดวนผวาเหมือนถูกกระทุ้งชายโครง หันขวับไปตวาด เสือกอะไรด้วยล่ะ ไอ้หยามทะลึ่งพรวดลุกขึ้น ชี้หน้าไม่เกรงใจ อ้าวนักเลงหรือไอ้ดวน ไอ้บางช่างยุ ไอ้ดวนชี้หน้าตอบพร้อมกับถลันยืนและส่งเสียงอึง ไอ้หยาม มึงนักเลงใหญ่เสียแล้ว มึงจะเอายังไงกับกูวะ ทุยไอ้ลูกคนขี้โกง จบตอนที่ สามสิบแปด แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ